Artero แชมพูสำหรับสัตว์เลี้ยงนำเข้ามาจากประเทศสเปน ร้านอาบน้ำตัดขนและโรงเรียนสอนตัดขน Darling Dog Good Herb สเปรย์บำรุงขนและผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยง คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูงาน Dog Show ที่เมืองทองธานี และเข้าไปคุยกับพี่ต้อข้างสนามประกวด คลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน วันนี้เราอยู่ที่งาน Pet Expo ที่เมืองทอง วันนี้เรามาอยู่ที่บูธ
อ่า
Artero นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่กับพี่จ๋าเจ้าของแบรนด์ Artero วันนี้อยากให้พี่จ๋าแนะนำหน่อยว่ามาตั้งบูธแล้วเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
อ๋อวันนี้เราเอามาหมดเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีทั้งแชมพูสเปรย์แล้วก็ครีมนวดหรือว่าจะเป็นแปรงอุปกรณ์ทั้งหลายตรงฝั่งนี้เลย
ครับ อืม วันนี้เป็นงานวันที่เท่าไหร่ละ วันที่
วันนี้วันที่สามแล้วค่ะมีวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายอีกหนึ่งวัน
วันที่สาม อืมไงใครที่ยังหาผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับสุนัขนะครับ สามารถมาที่ได้ Artero เลย ก็อันนี้ก็คือเป็นชุดแปรง Artero เพราะ Artero เขาไม่ได้มีแค่แชมพูเนาะ
แปรงแปรงตัวนี้มาใหม่เลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อสองวันที่แล้วเลย
อ๋อ นี่คือจับไม่ได้นะ
ร้อน
ร้อนยังยังร้อนเลย อ๋อ นึกว่า Artero มีแค่แบบว่ามีแค่แชมพูนะ แต่คือผลิตภัณฑ์เขามีครบจริง
อืม อุปกรณ์เยอะแล้วก็ที่สั่งมาคือวันนี้มาไม่ทันจริงๆของยังอยู่บนเรืออีกเยอะเลยค่ะ
ของยังอยู่บนเรือ แต่ว่าขายดีจัดไง ของเลยยังส่งมาไม่ทัน
ไม่มีขาย
ไม่มีขายเลย
ใครสนใจ
อ๋อ
pre-order ได้นะคะเดี๋ยวส่งให้ฟรีเลย
อ๋อ เฉพาะคนที่ดูคลิปเปล่า
โปรเดียวกัน
โปรเดียวกันโปรในงานก็คือสามารถบอกได้เลยพี่ โปรอะไรเอ่ยในงาน
สำหรับ groomer เราเราก็ลด
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เลยค่ะสำหรับ
อืม
ผู้ที่อยากจะเปิดบิลร้านค้านะคะก็แค่หมื่นเดียวหลังจากหักส่วนลดแล้วเราก็มีแถมแปรงรุ่นนี้ให้แต่บอกก่อนว่าแปรงเนี่ยขออนุญาตส่งไปทีหลังเพราะว่าของยังอยู่บนเรืออยู่เลยค่ะ
อืม อืม ของมาไม่ทันจริงๆ
ใช่แล้ว
เอ้ยสดๆร้อนๆอ่ะพี่จ๋าแนะนำนิดนึง อย่างร้าน
จ้ะ
ร้านตัดร้านตัดขนทั่วไปเนี่ย ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย แนะนำตัวไหนก่อน
อ๋อแชมพูเลยมี basic แต่อีกตัวหนึ่งเป็น
อ่า อ่ะ
สึนามิสึนามิของพี่อ่ะพอดีว่าก็ก็อยู่บนเรือเหมือนกัน
หมด ก็คือขายหมดนะนั่นแหละ
ใช่มันหมดแล้วก็คือ basic เนี่ยเอาไว้
ของยังมาไม่ทันขายหมดแล้วเออ
base ที่เหลือก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาไว้แล้วแต่เลยว่าอยากได้แบบไหนคือ
อ่า อืม
ขนฟูขนทิ้งหรือขนขาวหรือสำหรับดึงสีขนน้ำตาลดำให้เด่นชัดขึ้น
อืม
แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ที่คราวที่แล้วใช่
โอ้วันนั้นงานแข่ง งานแข่งนี่ตัวตัวยอดฮิตเลยตอนนี้ไม่มีไม่ได้
ใช่ งานที่แล้วก็จะมีสเปรย์แดงสเปรย์ดำสเปรย์แดงก็อย่างที่บอกก็คือขายดีจัด
อืม หมด หมดอีกแล้ว
อ่าหมดอีกแล้วครับท่านไม่มีของขาย
<laughs>
ก็มีตัวนี้ที่ว่าตัวเด่นๆแล้วก็สเปรย์แดงที่
อืม
ที่เอาไว้แต่ง Asian ใครอยากแต่ง Asian และอยากตัดง่ายๆ
อ่ะ อ่า
เราก็ใช้ตัวนั้นสเปรย์แล้วก็สามารถแต่งได้ตามใจชอบเลย
อืมตัวนี้คือถ้าเป็นสายประกวดแบบพุดเดิ้ลจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยคือเราจะเห็นได้ตามในสนามประกวดเลย ตรงคอนตรงสแกนเนี่ยตัวเนี้ยต้องใช้
เนี่ยอยากให้มาดูที่สนามใช้กันเต็ม
เต็ม แล้วเป็น Artero จริงๆแล้วอ่ะในวันนี้ที่เราที่เห็นเมื่อวานหรือวันที่เรามาแข่งที่มาสอบเนาะ เอฟ ซีไอ
ใช่
ก็ตามเนี่ยจะเห็นเลยว่าของทางเวียดนามเขาก็จะเป็นแบบใช้ Artero กันส่วนใหญ่
Artero แล้วก็เป็นแชมพูตัวนี้อยากให้ไปเก็บงานวันหลังเดี๋ยวต้องไปเก็บภาพเบื้องหลังก่อนว่าเราใช้แชมพูตัวนี้กันจริงๆ
ใช่ อืม
ค่ะ
ต่อมาก็นี่ที่เห็นที่เห็นอันนี้ก็คือเห็นอุ้ยเห็นก่อนที่จะประกวดเตรียมขนเนี่ยเขาฉีดอัด อัดเลยเพื่อให้ขนมันแห้ง พวกบีชองอ่ะ เห็นแบบฉีดอัดให้ขนมันแห้งแล้วก็แปรงอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็
เคลียร์ขนทำความสะอาดดี
เคลียร์ขนดี ดีจริงๆ
ใช่แล้วก็ตัวนี้เวลาที่เราตัดแล้ว
อ่า อืม
ขนมันดีด
อ
ไฟืฟ้าสถิตตัวนี้ป้องกันไฟฟ้าสถิตดีนะช่วยให้มี
ม อืม
volume ขึ้น
อืม
ค่ะ
ใช่ตัวนี้ก็นี่ก็ดี อันนี้ก็ดีอันเนี้ยวันนั้นอ่ะ
ซูม
ขนพุดเดิ้ล
ซูมใครต้องการขนหนาๆฟูๆบอกเลยตัวนี้ใช้หลังอาบน้ำพอมาปุ๊บเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็แปรง
อยู่ นะ วิธีใช้ก็คือแบบ
ขนจะฟู
อ่ากดมาแล้วก็ปัดป่าลูบๆตามขนแล้วก็แปรง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ช่างช่างเราต้องไม่พลาดตัวนี้เลย ตัวนี้ Oil Face ค่ะ
อืม
สำหรับทำความสะอาด ใบมีดกรรไกร
อ๋ออุปกรณ์ grooming
ฆ่าเชื้อในตัวใช่
คือ
ราคา หนึ่งพัน ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เหลือเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบถูก
คุ้มเป็นสเปรย์คุ้ม เดี๋ยวมาขอโปรอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปให้ไปคิดโปรก่อนเดี๋ยวให้คิดถึงเมื่อไหร่ไงหลังจากเทปนี้ on
นี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ถึงสิ้นเดือนนะเพราะว่าเรือเราเข้าช้าเดี๋ยวต้องโทษเรือเดี๋ยวไปเก็บที่สิงคโปร์แทน
อ่า <laughs> โอเค อ่ะต่อมามีอะไรแนะนำอีกอ่ะ
อ่ะ พี ที ไอ พี ที ไอ ตัวเนี้ย
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ทำความสะอาดตาคราบเหลืองคราบฉี่
อ่า
ทำความสะอาดได้หมด
ตัวนี้ดีตัวนี้ดี
ใช่ปลอดภัยด้วย แล้วก็ตัวนี้ที่แนะนำลูกค้าชอบมากเลยลูกค้าที่ไปร้านซื้อไปแล้วก็เอาไปทำสปาให้น้องหมา
อือฮึ อืม
ใส่แค่สามปั๊มอะต่อหนึ่ง
หนึ่งกระมังแช่ได้
กะละมังใช่ เขาใช้ได้ถึงสองสองสามตัวเลยนะ
โอ้
อืม
คุ้มถือว่าคุ้ม
ความหอมคือยังคงที่อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้เป็นน้ำสุดท้าย
อ่า
อืมเราสามารถบ้านเดียวกันอะสามารถใช้ได้เลยตัวนี้ประหยัด
ตัวนี้แนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยคือให้ผสมกับน้ำอุ่นจะช่วยทำให้ตัวครีมมันแตกได้เร็วแนะนำให้ผสมกับน้ำอุ่น
ใส่ฟอกกี้ใช้ประจำวันได้
อืม อ่า
อืม แล้วก็ตัวนี้แนะนำสำหรับเอ่อสำหรับไถเวลาเราไถหน้าน้องหมาไถเท้าแล้วน้องหมาระคายเคืองตัวนี้ฉีดดี ค่ะ
อ๋อสเปรย์กันแพ้
ใช่สำหรับพวก sensitive พวกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่ามันเป็นสเปรย์กันแพ้อ่า
มีรอยรอยแดงปุ๊บเนี่ยเราฉีดไว้ไว้ได้
เฮ้ยตัวนี้ ร้านร้านต้องติดอันนี้ร้านต้องติด
ใช่
ต่อมาก็คือตัวมิกใช่ไหม
ตัวมิกตัวมิกนี่ก็
เฮ้ยผมชอบนะ
เป็นสเปรย์ conditioner ช่วยหวีประจำวันกลิ่นหอม
ผมชอบ ผมชอบตัวนี้
มาลองซื้อกันดู
อันนี้ก็ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไม่ได้แจก
ไม่ได้แจกลองลอง
<laughs> ไม่ได้แจกแต่ให้มาลองซื้อกันดู
ใครสนใจก็ลองซื้อหรือสอบถามทางเพจทาง Artero Thailand ได้นะครับ
ของดีของดีจริง ค่ะ แป้งถอนขนหูเราก็มีนะเพิ่งเข้ามาร้อนอ่ะ
นะ
จับเลยร้อนนะ
โอ้โห
เข้า
นี่ลงเครื่องเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่ใช่เพิ่งเข้ามานี่แป้งถอนขนหูราคาอยู่แค่หกร้อยบาทนี่ยังไม่ได้ลดนะ
หกร้อย อ่า
สินค้าถูกเราขายให้คนไทยเราขายราคาถูกบอกเลย
ลดอีก คือ Artero นี่คือเป็นแบรนด์นำเข้า
ใช่แต่ถามว่าทำไมถูก
ก็คือ อ่า
เรานี่แหละถูก
<laughs> เราอยากให้ช่างไทยได้ลองใช้อยากให้คนใน่เมืองไทยได้ลองใช้ว่า Artero เนี่ย
ใช ใช่พอติดแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นราคาไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวเราขายดีก่อนไง
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ขายดีแล้วเราค่อยขึ้นราคา
โปรโมทของดีๆก่อน
อ่านี่ นี่ให้ดูนี่ให้ดูแปรง นี่
นี่น้องแมวเราก็ใช้ได้สินค้าเรา
นี่ นี่ หมาแมวใช้ได้หมดโอ้ โอ้โห เป็นงาน
น้องบอก Artero มีอะไรมั่งไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้ ยวิ่งหาแปรงแล้ว
เดี๋ยวลูกพี่โตมาสวยอย่างเงี้ยไปเอาไปเลี้ยงเลย
<laughs>
ไม้
เออ เนี่ยแล้วต่อมาคือแปรงที่เขาใช้อยู่ก็นี่เลย ไหนแปรงรุ่นไหนในพี่จ๋าตัวนี้สีฟ้า
ไหนขอดูแป้งหน่อยค่ะ
สีฟ้า นี่ไงตัวที่แถมไง
ใช่ตัวที่แถมใช้ดีนุ่มมาก
ตัวนี้คือตัวที่แถมนี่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 ตัวที่แถมตัวที่แถม
นุ่ม
พ่นมิกไปแล้วใช่ไหม
อืม ก่อนแปรงเราต้องเราเราต้องพ่นอะไรก่อนไหมพี่
ใช้มิกค่ะ
ใช้มิก
ใช้มิกค่ะ
อ๋อก่อนแปรงต้องใช้มิกก่อน
ใช่จะช่วยให้ขนนุ่มลื่น
อันนี้ อีกอันหนึ่งคือ
มีถอนขน
item item ที่ ที่คนไม่ค่อยได้เห็น อันนี้ก็คือเป็นมีดถอนขน
สายประกวดใช้กันนะตัวเนี้ยแต่เราไปขูดขนแมวได้นะ
อ๋อ
อืม
สายประกวดเนี่ยพันธุ์อะไรที่ใช้
Terrier
เธอเรียนทุกอย่าง
Terrier
ก็จะมีอะไรบ้าง
เอ่อก็เป็นพวก
เอ่อ
cat หนึ่ง cat สองใช้ได้
พวกฟ็อก
สอบ
อเดลพวกอะไรพวกนั้นได้ใช่ไหม
ใช่
คาวาเลียเขาก็ใช้ใช่ไหม
อย่าถามเยอะดิ
คาวาเลียก็ใช้
อย่าถามเยอะดิอย่าถามเยอะดิ
ใช้
อันนี้กูไม่ค่อยถนัด
เอา เราเราเลียวๆไงเราเลียวๆไงเราไม่ตัดออกตัดใช้
ไลฟ์สด ไลฟ์สดปะ
ตัวนี้เห็นบอกว่าใช้ดี
ใช้ดีเพราะว่า
จะหลบกล้องไปไหนแล้ว
อ้าวใช้ดีเพราะว่ามันจะไปตามสรีระไงนี่ไงมันจะช่วยลดการขูด
อ๋อ เห็นในกลุ่มแข้งเขาบอกตัวนี้ใช้แล้วไม่ปวดข้อมือ
ใช่สปริงดีมากเลยเนี่ย
เออแล้วสองด้านมันต่างกันยังไงพี่
อืม อันเนี้ยด้านด้านดำเนี้ยเอาไว้สางสังกะตังขนพันกันส่วนเนี้ยใช้แปรงตีฟู
อ่าฮะ อืม อืม
two in one
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตติดไมค์ครับ
ค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่เจ้าของแมวน้องชื่ออะไรครับ
คนนี้ชื่อโอเว่นค่ะ
โอเว่นอันนี้พี่ทำฟาร์มด้วยไหมครับหรือว่า
ใช่ค่ะ เป็นฟาร์มเมนคูนค่ะ
อ๋อไม่คุณฝากฝากชื่อหน่อยครับว่า search หาได้ที่ไหนพี่
อ๋อ search หาได้ที่มงคลคูณ สี่สิบเก้า and Lex Limcodas ค่ะชุนยาวนิดนึง
อ๋อก็คือ สามารถสามารถหาใน Facebook ได้เลย
ได้ค่ะ
โอ้น้องน่ารักมากเลยพี่
ค่ะ
วันนี้สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนดูตัวไหนไว้ไหมพี่
อ่าเมื่อกี้น้องลองใช้สเปรย์นะคะ
ครับผม
ก็ดูน่าสนใจค่ะ เพราะว่าพอใช้ปุ๊บแล้วแบบพอหวีขนแล้วแบบขนดูเรียบสวยดีเป็นการเก็บงานหลังอาบน้ำนะคะ
อืม
พี่คิดว่าเก็บเก็บงานได้ดี
ครับผม
น่าใช้ค่ะ
นะนะแต่จับแล้วก็นิ่มจริงๆอ่ะพี่นิ่มเห็นได้ชัด
ใช่ใช่ใช่นิ่มจริงนิ่มจริง
แล้วก็เผื่อพี่ลองดูตัวอื่นก่อนแล้วกันว่าพี่ชอบตัวไหน แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือแชมพูก็น่าสนใจแชมพูแมวที่นี่ก็น่าสนใจยังไงพี่ลองดูนะครับผม
อ่าฮะ ค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็นแบบของมาใหม่นะ เป็นแบบเอ่ออาหารกลุ่มทางเลือก
อ๋อ อ่ะฮะ
เนี่ยมีแบบเป็นอะไรนะ นี่นี่นี่มีนี่ข้าวต้มปลากะเพราไก่เกาเหลาเนื้อ
นี่รู้แล้วคือซื้อให้แล้วซื้อให้ที่บ้านแล้ว
ใช่ใช่
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วก็มีเนื้อจระเข้ฟักทองแล้วก็อะไรสักอย่างนึงลืมชื่อแล้ว
อืม
นี่นี่นี่เอามาถ่ายเอาเอง
แต่แพ็กเกจเขาดูน่ารักดีเนาะ
ใช่น่ารักน่ารักดี แต่ว่าวันก่อนซื้อไปให้เด็กๆกิน
อืมจากบูธไหนครับ
ค่ะบูธเอเพชรนะคะ เค สิบสอง ค่ะ
ครับผม
อ่าด้านนี้จะมีลายอาหารขายดีของเรานะคะ เป็นชิ้นชิ้นกูดเน็ตห้ารสชาตินะคะ แล้วก็มีลายอาหารสุขภาพ wellness ค่ะสี่รสชาติ แล้วก็มีชิ้นชิ้นเหมียวเหมียวด้วย เป็นของน้องแมวนะคะ มีทั้งขนมแมวเลีย แล้วก็อ่าเป็นท็อปปิ้งโรยของน้องแมวกับด้านนี้เลย
ครับ
street food ค่ะ มีเกาเหลาแล้วก็ข้าวต้มปลาแล้วก็กะเพราไก่ค่ะ
ได้เลยครับ
แวะมาดูได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บูธของมนูนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กครับแนะนำได้เลยครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆมั้งคะ
ตอนนี้เน้นเป็นยาเห็บหมัดนะคะจะราคาถูกกว่าหน้าร้านเยอะเลย แล้วก็ของแถมของแถมแน่นร้านมาก
ของแถมแน่นร้านมาก มีทุกอย่างมีหลายรายการ
<laughs> ใช่ค่ะ
มาเลือกชมได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มาทุกวันเลยเหรอ มาประกวดป้าหรือว่ามา
มาทำหมาประกวด
อ๋อแล้ววันนั้นได้รางวัล
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
ฮะวันนั้นเหรอวันนั้นไม่ไม่สอบผ่านเฉยๆผ่านนักเรียนมาสอบสอบผ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณหุยค่ะ เจ้าของร้านสปูนนะคะ แบรนด์ส
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้
ปูนฝากร้านได้นะคะ
ฝากร้านนะ
<laughs> ฝากร้านเลยครับ
มี Facebook ไอ จี ค่ะเอ่อ
ครับผม
at spoon เลขสี่แล้วก็เพชรเติม S ค่ะ Spoon for Pet ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับใครสนใจเสื้อผ้าก็ลองดูได้ชุดไทยน่ารักมาก
นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยสวยสวยเลย สวัสดีครับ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 
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมเอากระต่ายมาโชว์สองตัว
ไหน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 ขอดูกระต่ายหน่อย
วันนี้
อ่าตอนตอนแรกก็จะเป็นตัวนี้เป็น French Lop
ตอนนี้ถ่ายช่องตอนช่อง
อ่า
เป็น French Lop อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Holland Lop อืม Holland Lop
โอ้โหเปิดเปิดเปิด
อ่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ Holland Lop
อืม
ไหนอะ ใส่เสื้อสีขาวๆกับ อีกคนนึงชื่ออะไรนะ
โหเราไม่ใช่สายกระต่ายเราไม่ค่อยมีความรู้เลยพี่ เปิดมายังงงๆอยู่เลย
ให้ดูให้ดู ให้ดูอ่ามา อีกอันหนึงก็จะเป็นอันนี้อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้ก็ใหญ่หน่อย
ใกล้ๆปากเลย
อ๋ออูลินซี่ นี่ก็จะเป็นไซยักษ์เป็น French Lop
ได้พี่ต้นแนะนำเลยเป็นพันธุ์อะไรยังไง
อ่าตัวนี้เป็นกระต่ายยักษ์นะครับ เป็นฟัน
อืม
French Lop
ครับผม
อ่าอันนี้น้องอายุสองปี
โอ้โหสองปี
น้ำหนักสิบกิโล
สิบโลใหญ่กว่าหมาอีกพี่
ได้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ชื่อปีโป้นะครับ
อ่ะ
เป็นกระต่าย Holland Lop อายุสองปีเหมือนกัน
อ
น้ำหนักก็หนึ่งจุดสองกิโล
ืม โอ้แต่ทำไมมันคนละสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
ใช่เป็นคนละสายพันธุ์กันครับ
โอ้แต่หน้าคล้ายๆกันเลยเนาะ
อ่าคนละสายพันธุ์กัน ใช่
นิ่งนิ่ง
ใช่
นิ่งมากจริง
ส่วนใหญ่เราก็แนะนำอาหาร
อ่ะ
อ่าตัวนี้
อ่ะก็ตาย
ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารกระต่ายนะครับสูตร sensitive ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของกระจัดก้อนขนที่อยู่ในลำไส้ครับทำให้น้องมีระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น
อืม ครับผม
นะครับ ตัวนี้น้องทั้งสองตัวทานตัวนี้อยู่
อืมอันนี้คือพี่ต้นแชมป์กระต่ายแน่นอน
อ่า
รู้เรื่องกระต่ายดีดี
แล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้คือขนม
ครับผม
อ่าเป็นขนมที่ปลอดภัยสำหรับกระต่ายโดยตรงนะครับยี่ห้อคล็อกคอมพีท
อืม ครับผม
นะครับผมตัวนี้จะเป็นรสแครอทนะครับ
ใครสนใจก็ลอง search หาได้ทั้งช่องทางออนไลน์ทุกอย่างเลยนะพี่ต้นนะ
ได้เลยครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกับพี่ไองานนี้เนี่ยไอให้พี่สอนอาบน้ำกระต่ายอ่ะ
อะไรอ่ะ ได้เลยครับ
ได้นะ
ได้ได้ได้ยินดีครับผมยินดีครับ
เออ โอเคครับขอบคุณพี่ต้นมากครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับได้เลยครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับบูธของพี่ไมค์เควิน่าชื่อเหมือนกันนะครับไมค์กับไมค์
ชื่อ ชื่ออะไรอะครับอ้าวชื่อเหมือนกันด้วย
ชื่อไมค์ครับเอ้าเอ้าเราไม่รู้กันเลย <laughs> ก็วันนี้เราอยู่กับบูธเควิน่าในงาน Pet Expo อยากให้พี่ไมค์ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยว่าวันนี้พี่ไมค์เอาอะไรมาขายหรือมาออกบูธบ้าง
ได้ โอเคได้ครับก็อื่นก็ต้องขออนุญาตบอกตัวเองว่าตัวเองก็เป็นช่างก่อนเนาะเพราะมาช่องช่างก็ต้องบอกเป็นช่างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่างแบบอายุน่าจะรุ่นเอ่อเริ่ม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 แขวนแขวนแล้ว
ได้ครับ ครับผม <laughs> เริ่มแขวนกันไกลเริ่มแขวนกันไกลแล้ว
เด็กๆเริ่มเริ่มขอไหว้แล้วขอไหว้แล้วประมาณเนี้ยแต่ยังไม่รับดำหัวนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็เอ่อก็ทำสินค้าแนวกลุ่มช่างตัดขนด้วยแหละครับแล้วก็มีสินค้าที่ขายตามหน้าร้านด้วยแบ่งเป็นสอง part อะไรเงี้ย
อืม ครับผม ครับผม
ส่วนสินค้าช่างตัดขนพี่เป็นคนดูแลเองเลยใครถามอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ พวก product เกี่ยวกับร้านตัดขนทุกอย่าง
ถามพี่ได้ตรง grooming ใช่
อืม
ทุกทุกอย่างเลยเพราะว่าจะต้องให้ข้อมูลให้วิธีการแนะนำเพราะว่าบางร้านมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือบางร้านอาจจะต้องช่วยเสริมเพิ่มรสหรือว่าทำให้มีเป็นสไตล์เหมือนเป็นสไตล์ styling styling อ่ะ
ครับผม ครับผม อืม อืม อ่า โอเค ก็คือเหมือนเราออกแบบอ่าครับผม
ให้ใช้น้องไม้จะเปิดร้านใช่ไหมครับทำร้านออกสีแบบฟ้า
อ่า
สีสวยเลยพี่ก็ต้องเลือกต้องใช้อะไรยังไงหรือว่าแนะนำอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นเควิน่าครับเป็นอย่างอื่นทุกอย่างทำให้ร้านมันดูแบบเป็นเป็นภาพจำของของลูกค้าให้ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม ได้ ได้หมด อ๋อก็คือพี่ไมค์กำลังจะบอกว่า คือไม่จำเป็นต้องเป็นเควิน่าและอีกอย่างหนึงก็คือสิ่งที่พี่ไมค์กำลังจะสื่อก็คือ
ใช่ครับ
เหมือนกับเราสร้างภาพจำให้ลูกค้าว่าร้านเราอยู่เป็นสไตล์สีนี้อะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ช่วยแนะนำใช่แต่ก็เออก็ต้องมีการแบบเขาเรียก welcome มาอาจจะมีซื้อสินค้าเล็กน้อยก่อนเข้ามา ซื้อบัตรซื้อบัตรก่อน
คนละ ซื้อบัตรซื้อบัตรเข้างานก่อน <laughs> ครับผม
ซื้อบัตรนิดนึงก่อนจะรู้จักกันอะไรเงี้ยครับก็หลังจากนั้นก็จะแนะนำบางทีเอ่อขอดูหน้าร้านอย่างประมาณไหนจะแนะนำสินค้าได้ถูกกลิ่นได้ถูกหรือว่าอาจจะแนะนำการทำโปรแกรม
อืม ครับผม อ่า
ต่างๆการอาบน้ำอะไรเงี้ยซึ่งพี่มองว่าปัจจุบันนะครับ การทำธุรกิจอาบน้ำตัดขนนะครับ
ครับผม
ถ้าเราจะจะมาอาบน้ำด้วยวิธีการอาบเหมือนเดิม แล้วก็ส่งให้ลูกค้า
ส่งอืม
พี่คิดว่าโอเคยังอาบได้อยู่
อ่ะ
แต่ด้วยอายุขัยของเราเนาะ
ใช่ใช่
อาบนานๆปีสองปีมันก็จะเริ่มแบบ
เริ่มเริ่มถดถอย
มันจะไม่ไหว เพราะฉะนั้นยิ่งอาบเราต้องเพิ่มมูลค่าให้การอาบให้ได้
ใช
เพราะฉะนั้นก็ต้องมี
่ใช่
story หรือการเพิ่มมูลค่าของ
ถูกต้องครับ
ของการอาบน้ำอะไรเงี้ยครับซึ่งเคมิน่าตัวนี้จะช่วยเสริม
อืม
ซึ่งพี่ทำเป็นพูดไหวไหมป่ะไม่รู้ทำเป็น
ไม่เป็นไร ตาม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 สบายเลย
ทำเป็นรายละเอียด แล้วก็ทำเป็นคัมภีร์ไว้ไว้สำหรับแต่ละแพ็กเกจให้เลยดีไซน์ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เป็นสำเร็จรูปเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็ อ๋อก็คือเควิน่าเขาดีไซน์แบบแบบแพ็กเกจมาแล้วว่าอ๋อ
แพ็กเกจ อาบน้ำเลย
ว่าร้านอยู่ตรงนี้คนจะอยู่ประมาณนี้ราคาอยู่ประมาณนี้อะไรอยู่ประมาณนี้แล้วแต่
อ่าใช่ใช่ เช่นว่าอาบตัวนี้อาจจะอาบเป็นสปาดีกว่าไหมเป็นแบบ natural เนอะเพราะว่าน่าจะทำราคาได้ดีกว่า
อ่า
หรือบางร้านอาจจะเป็นสปานมเพราะดูเก๋ๆหน่อยดูแบบดูมีกิมมิคดูเป็น unique อะไรเงี้ยครับเป็น Swiss Milky
อืม เออสปานมเออ เออเออ
Swiss Milky Spa อย่างเงี้ยหรือบางร้านอยู่กับหมอเป็นคลินิกอะไรเงี้ยอาบพวกคนอาบเป็นแบบ
อ่าครับผม ครับผม
hygienic spa อย่างเงี้ยมันจะได้มีความรู้สึกแพงขึ้นยกระดับอาบการอาบน้ำสมมติว่าอาบสามร้อย
อืม ใช่มูลค่ามากขึ้น
อาจจะเป็น สี่ร้อย
อ่า
optional ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับเพิ่มมูลค่าไหนพูดไหนไหนไหนพี่ไม้พูดมาขนาดนี้แล้วแนะนำเลยพี่ไม้อันไหนชุดไหนอะไรยังไงปะ
<laughs> แชมพูสูตรแรกเลยที่ที่ที่พัฒนามาจะเป็นสูตรนี้ครับ
อืม
ตัวนี้เลย ชื่อว่าจริงๆมันชื่อ Dog Dog Spa Detox ใช่ไหมครับแต่จริงๆหัวใจสำคัญตัวนี้ชื่อกลิ่นชื่อว่า
ครับผม
Swiss Herb อะครับ
ครับผม
ก็จะมีตัวหลักเลยคือเป็นแชมพูตัวน้องหมา ชื่อกลิ่น Sweet Herb ของแมวก็จะเป็นตัว
อืม
Sweet Herb เหมือนกัน แต่จะจะมี
อืม
catnip ผสมอยู่ เวลาใช้ตีฟองปุ๊บกลิ่น
อ๋อ
catnip ก็จะฟุ้งทำให้น้องแมวแบบกำลังสลิมสลึใช่
กัญชาแมวใช่ไหม อ๋อ มีกัญชาแมวผสมโอเค
หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็จะได้อาบได้ง่ายขึ้นภาย
อ่าทำให้แมวน้อง
ห้านาทีสิบนาที
น้องแมวนิ่งขึ้นอ๋อ
นิ่งขึ้นช่วยสบายใช่แต่ถ้าน้องหมาขนยาวตั้งแต่หนึ่ง
ครับผม
สองนิ้วไป หรือว่ามีขน undercoat เป็นขนปุยๆอะครับแนะนำใช้ครีมนวดครับ
อ่า ครับผม อ๋อนี่เป็นครีมนวดอ่า
ลงไปด้วยใช่ เพราะว่าเวลาอาบเรียบร้อยถ้าไม่มีครีมนวดเวลาเป่าไดร์หรือหวีอะมันจะกระชากขนไปมันทำให้เวลาถ้าเราใช้ปุ๊บใช่ไหมใช่มันจะหวีลื่นง่ายขึ้นลด
การแปรงใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ น้องหมาเจ็บ ครับผม
ใช่เป็นริมากขึ้น
อ่าถ้าพี่ไม้จะแนะนำน้ำหอมสำหรับ
ให้ให้ช่างตัดขนหรือว่าเป็น่
พ่อพ่อแม่แม่ เอาแค คนที่รักหมาทั่วไป
ถ้าคนที่รักหมาทั่วไปใช่ไหมครับ
เอามีมีมีกลิ่นไหนที่แบบแนะนำไหม
จริงๆแล้วน้ำหอมของเคมหน้าแบ่งตาม character ของคนเลี้ยงน้องหมา อย่างเช่นว่าคนเลี้ยงชิสึมอนทิส
อ่า
หรือว่าหมาขนยาว ชอบแปรงขนชอบแต่งตัว แนะนำตัวนี้ครับ สีฟ้า Lovely Tale ครับ
อืม
เป็นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงอ่าเป็นวันที่ประมาณสักสิบโมงเช้าวันอากาศสปริงอะไรเงี้ยใช่มีน้องหมากับผู้หญิงสวยๆวิ่งไปที่ทุ่งหญ้าดอกไม้ก็
อ๋อ กินเนี่ยเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย อ๋อ
ฟุ้งกระจายเป็นกลิ่นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงครับ Lovely Tale ตัวนี้
ครับผม
นะครับ แต่ถ้ามีน้องหมาพันธุ์ที่เป็นตัวใหญ่ๆ
อ่า พันธุ์ใหญ่ไปอ่ะ
พันธุ์ Golden Labrador Siberian หรือว่าจะเป็นคอกกี้พวกตัวเล็กๆดื้อๆซนนซนหน่อยชนเซอร์ได้อย่างเงี้ยแนะนำเป็นตัวกลิ่นชื่อ
อ่าลาบราดอร์ไซบีเรียนอ่า อ่า ครับผม
Follow Me
อ่า
ใช่ follow me ก็จะเป็นเรื่องของผู้ชายแมนๆหรือคนที่เลี้ยงหมาแบบซุกซนนะครับเวลาตอนว่างๆชอบพาหมาไปสนามหญ้าแล้วก็ชอบโชว์ความสามารถน้องหมากันอย่างเงี้ยเอากิ่งไม้เฟี้ยงไปหรือว่าเอาเอา
ครับ อืม อ่า อ๋อแบบลุยๆหน่อย
ลุยเฟี้ยงไปเพื่อให้น้องหมาโชว์ว่าเก็บมาได้ไหมอะไรเงี้ยน้องหมาได้กินน้ำหอมชื่อ
สนุกสนุกหน่อย อ่า
follow me ได้กินปุ๊บความอิสระคืนกับเขาเขาวิ่งไปตามประสาทจนหมาคนต้อง
ครับผม
follow follow me คือ follow หมาไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่หรือว่าคนเลี้ยงชิวาว่า
detail เยอะจริงๆนะเนี่ย detail นะมี detail นะ
หรือว่าคนที่เลี้ยงชิวาว่าพวกชาวชาวตัวเล็กพวกนี้ครับแนะนำเป็น
อ่า
Puppy One More Time
อืม
เป็นเรื่องเล่าของคนที่รักหมาแต่ว่าหมาโตไวเกินไปอย่างเช่นน้องไม้ชอบหมาชอบกลิ่นนี้อาจจะชอบชิวาว่าสมมุตินะตอนเล็กๆอาจจะน่ารักหรือว่าพันธุ์ชาว
อ๋อ อ่า
ทีนี้ด้วยความที่หมาโตไวกว่าประมาณสักหกเดือนก็เท่ากับหนึ่งปีก็เท่ากับเจ็ดปีของคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นความน่ารักก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ไม่ทันแล้วก็คืออยากจะเก็บ
บางที
moment
ใช่ component เป็นเด็กเป็น puppy เพราะฉะนั้นใช้ตัว่นี้ปุ๊บความรู้สึกของน้องหมาที่กลับมาเป็น
อา
puppy จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Puppy One More Time ตัวนี้ครับ
อื ม ครับผม โอเค
เอาแค่นี้ก่อนครับผม
ได้โห ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไม้มาก แล้วก็ใครสนใจผลิตภัณฑ์เควิน่าสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่
อ่าได้ที่เควิน่าคอลเลกชันที่แฟนเพจนะครับผม
อ๋อ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมติดต่อทางโน้นก็ได้ครับแล้วก็ทักมา
โอเคครับ ได้ครับยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับสำหรับเควิน่าขอบคุณพี่ไม้มากครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เดินดูบูธต่างๆในงานแล้ว ต่อไปเราจะไปคุยกับพี่ต้อกันถึงการทำหมาประกวดที่ข้างสนามประกวดจะเป็นยังไงไปดูกัน เนี่ยครั้งแรกที่ไม่ได้มานั่งดูนะ ถ้าไม่รู้จักพี่ก็ไม่ได้มานั่งดูเหมือนกัน
อ่ะเข้าใจ ไม่เป็นไร
เออ
มาได้นะ
เออ <laughs> มาได้ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวไปสนามอื่นอีก
จ้าใช่เข้าใจครับ
เออ น่าสนใจมากพี่ อันเนี้ยก่อนที่เราจะทำทุกอย่างเนี้ยพี่
ครับ
ก่อนที่เราจะมาเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
เราก็ คือหมามันก็จะต้องแบบอยู่กับ handler ใช่ไหมมันก็ต้องฝึกต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าที่
ครับ
groom ขน
อืม
เราก็แบบ คอยทำขนให้มันอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อืม แล้วอยู่กับพี่นานไหมตัวเนี้ยกว่าจะมาวันเนี้ย ต้องไปต้องไปทำกับพี่นานไหม
อะไรนะครับ นานไหมหมายความว่า
หมายความว่าพี่ต้องเตรียมอย่างเช่นว่าผมอ่ะ เป็นคนเลี้ยงหมาหนึ่งคน แล้วผมอ่ะอยากให้ลูกผมอ่ะประกวดหรือจูงในสนามเงี้ย
อ่า
ผมต้องเอาหมาไปฝากกับพี่ที่เป็น
อ่า
handler เนี่ย
ครับ
ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ในการฝึกในการเตรียมขน
โหก็บางตัวก็เขาทำแคมเปญเก็บคะแนนก็อยู่กันเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห เป็นปีเลยเหรอ
ใช่ อยู่เป็นปี
อืมและที่ในสนามที่เขาวิ่งเขาเขาวิ่งอะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ พี่ช่วยอธิบายสั้นๆให้ฟังหน่อยดิว่าแบบมันเป็นแบ่งเป็นอะไรยังไงบ้าง
แบ่ง คือมันก็แบ่งเป็น class baby puppy อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเออก็ค่อยๆแยกกันเป็นรุ่นแชมเปี้ยนแล้วก็มา ค่อยชิงกันว่าแบบ เป็น Best of Breed เป็นเหมือนตัวที่ดีที่สุดในสายพันธุ์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อ่า อืมแล้ว
แค่นั้น
และอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรพี่
Best of Breed
Best of Breed
ของสายพันธุ์นะแล้วก็จะไปชิงแบบ เป็นชิงกรุ๊ปเอออาจจะเป็น group toy เป็นแบบ สุนัขที่มันเหมือนแบบตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โหมันเป็นอีกโลกมันเป็นแบบ
อ่า
อ่ะจริงๆผมไม่แค่ช่างร้านอ่ะไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่อง
มันมันก็ไม่ได้เป็นอีกโลกหนึ่งหรอกจริงๆ
มันเป็นนะ
จริงๆแล้วคือ คืออย่าแบ่งมันเลยอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยครับโปพวกที่เขาเก่งๆที่แบบไปเห็นไอจีไปตามไอจีอะไรกันอย่างเงี้ยส่วนมากก็อยู่ในสนามกันหมดแล้ว
อืม ครับ อืม
เออถ้าเกิดคุณชื่นชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ควรที่จะแบบ
จริงจริง ศึกษา
หาอ่าใช่ศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะแบบ
ศึกษาเพิ่ม
เข้ามาอยู่ในสนาม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นอยู่เห็นช่างเกาหลีหรือแบบหลายๆคนที่เราเห็นในไอจีอย่างทำหมาสวยๆก็เห็นเดินอยู่ในงานนี้เยอะไหม
ดีกว่า ใช่ครับนู่นนะอย่างนู้นนะชื่อไฮดี้ก็แบบเป็นโปรจากแบบ เอ่อ สิงคโปร์
อืม
เออเพราะว่าแต่ละคนในนี้ก็ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ
เทพ
โปรสุดๆกันไปเกือบหมดแล้ว
เทพเทพทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับก็รวมแล้วงานนี้ก็แบบงานใหญ่ในประเทศไทยอะไรเงี้ยก็รวมมา
อืม เผื่อไงเผื่อแบบ
ที่หนึ่งเกาหลีที่หนึ่ง ญี่ปุ่นที่หนึ่งจีนอะไรอย่างนี้ก็มากันครบอยู่นะครับ
เผื่อรอบๆต่อไปผมมาเป็นเด็กไอ้นี่มั่งอยากอยากรู้ว่าไงพี่ว่าเออแบบต้องเตรียมตัวยังไงเป็น handler เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นช่างก็อีกอย่างหนึ่งเป็น handler ก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่งมันคนละอย่างกันแต่ก็เหมือนกันแหละแต่คล้ายๆกันแหละมั้งพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเข้าใจ ใช่ครับ
เพราะของพี่ต้อก็ทำร้านอยู่แล้วด้วย
ก็ทำเปิดร้านทำขนอะไรอย่างเงี้ยที่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็มีโอกาส
อืม
ก็ถ้าอยากมีโอกาสก็ต้องหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องตัด
จริงพี่
standard ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงนะแต่ผมว่า standard อะควรจะเรียนรู้เพราะว่า มันสำคัญนะผมมองว่ามันสำคัญ
ใช่ครับ มันสำคัญมากครับ
<laughs> ผมใช่มันสำคัญมากอุปกรณ์ที่ต้องใช้สัดส่วนที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญจริงๆอืม
มันสำคัญมาก ใช่ ใช่ครับมันสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นะ
คือมันมีหลายสัดส่วนที่คุณต้องรู้ว่า พันธุ์นั้นพันธุ์นี้ต้องตัดยังไงโชว์ยังไงเหลือส่วนไหนอะไรยังไง
อืม ไอพี่มาอยู่นี่กี่วันแล้ว
โหวันนี้มันวันที่สามแล้วอ่ะ
อยู่ครบวันเลยปะสี่วันเลยปะ
ใช่ เหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก
เอา
บอกเลยเลยว่าเหนื่อยมาก ตื่นตีห้าทุกวันนะครับ
โอ้โหอ่านะอ่านะมันเป็นงานที่เรารัก
มันเป็นงานที่เราได้เงินครับเราก็ต้องทำ
<laughs> มันเป็นงานที่เรารัก
เราทำเพื่อได้เงินไปกินข้าวครับ
เออ จริงพี่เดี๋ยวนี้เงินมันหายากอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องเอาไว้ก่อนแล้วนะ
ใช่ครับ
อืมแนะนำหน่อยพี่เผื่อใครอยากเป็น handler หรือว่าแบบอยากเข้าวงการจูงหมาเนี่ย
ก็ standard สำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องหา
อืม
หาอะไรครับ หาหาความรู้ให้แบบ
อืม
แล้วก็พยายามหัดทำให้มันเป็นที่ยอมรับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือสนามประกวดมันก็ ไม่มีใครมาจ่ายเงินให้คุณลองอ่ะ
จริง
นะครับพูดอย่างนี้พูดแบบง่ายๆเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเอออยู่ๆคุณจะมานั่งตัดหมาเขาแล้วก็แบบหมาเขาเสียอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
อ่า ใช่
เออมันเป็นไปไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นมูลค่าเนาะพี่เนาะแม้แต่ตัวหมาเองที่เขาซื้อมาก็ไม่ใช่ถูกๆมาทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่คือหมา หมาตัวนี้ก็เป็นของคนต่างประเทศที่ซื้อมาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเกิด
แต่แต่ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ถ้าเกิดคุณมีความรู้เดี๋ยวเขาก็จะเห็นคุณเองดีกว่า
อืม
เออเขาก็จะเห็นคุณเขาก็จะจ้างคุณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้มันก็ก็อย่างที่นั่นแหละเราคุยกันนั่นแหละ
ได้เลยครับพี่ต้อวันนี้พี่ต้อต้องไปต่อแล้วยังไงก็ขอขอบคุณพี่ต้อไว้ก่อนสวัสดีครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ หากดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ